ปาฏิหาริย์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ สายน้ำใจแห่งวัดสะแก ณ อ้อมแขนแห่งอโยธยา ดินแดนที่เล่าขานถึงตำนานวีรชน และเรื่องราวปาฏิหาริย์ ยังมีวัดสะแกอันสงบร่มเย็นที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำ ยิ่งไปกว่าความงามของวิหารเก่าแก่ และลานเจดีย์ที่ทอดเงาสะท้อนบนผิวน้ำ สิ่งที่ทำให้วัดสะแกเป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนมากมาย คือหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระเถระผู้ทรงอภิญญา ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมอันหาประมาณมิได้ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชาวบ้านริมคลองเล็กๆ ที่ไหลผ่านวัดสะแกกำลังประสบกับความทุกข์ยากแสนสาหัส พายุใหญ่โหมกระหน่ำมาหลายวันทำให้น้ำในคลองเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือน ข้าวของเสียหาย ชาวบ้านต่างสิ้นหวัง ไม่มีที่พึ่ง เมื่อข่าวลือเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ดู่แพร่สะพัดไป ผู้คนจึงพากันหอบลูกจูงหลาน มุ่งหน้าสู่วัดสะแก ท่ามกลางเสียงฝนที่ยังคงโปรยปราย และเสียงร้องไห้ของผู้คน หลวงปู่ดู่ในชุดผ้ากาสาวพัสตร์สีเหลืองทอง นั่งสงบนิ่งอยู่บนกุฏิไม้สักเก่าแก่ ใบหน้าของท่านเปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อทรงทราบถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน ท่านเพียงพยักหน้าอย่างแผ่วเบา แล้วกล่าวกับพระลูกศิษย์ว่า ไปเตรียมเรือเร็ว เราจะไปดูชาวบ้านกัน เมื่อหลวงปู่ดู่เดินทางมาถึงริมคลองที่กำลังบ้าคลั่งด้วยแรงน้ำ ชาวบ้านต่างมองท่านด้วยแววตาแห่งความหวัง หลวงปู่ก้าวลงจากเรืออย่างสบายๆ ราวกับว่าพายุและน้ำท่วมเป็นเพียงละอองฝน ท่านเดินไปตามแนวบ้านที่กำลังจะจม หลวงปู่เพียงใช้มือลูบน้ำที่กำลังซัดเซาะผนังบ้าน น้ำที่เคยเกรี้ยวกราดกลับสงบนิ่งลงอย่างน่าอัศจรรย์ ระดับน้ำที่เคยท่วมสูงก็ค่อยๆ ลดลงอย่างรวดเร็ว ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นมากั้นไว้ ยิ่งกว่านั้น ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินผ่านป่าละเมาะใกล้ริมคลอง มีชาวบ้านคนหนึ่งเห็นท่านเดินเข้าไปในดงไม้รกทึบ แต่เมื่อเขามองตามเข้าไปอีกครั้ง กลับไม่พบเห็นร่างของหลวงปู่ดู่เลย สักพักใหญ่ ท่านก็ปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น เป็นที่ร่ำลือกันว่า หลวงปู่ได้ใช้ฤทธิ์ล่องหนหายตัวไป ช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่กลางป่า โดยที่ไม่มีใครร่วงรู้ อีกครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้น เมื่อมีกลุ่มนายพรานที่หลงป่าเข้าไปในเขตศักดิ์สิทธิ์ใกล้กับวัดสะแก พวกเขาได้ยินเสียงคำรามของเสือโคร่งที่กำลังไล่ล่า ท่ามกลางความหวาดกลัว นายพรานเหล่านั้นได้เอ่ยขอความช่วยเหลือต่อหลวงปู่ดู่ พลันปรากฏร่างของหลวงปู่ดู่ปรากฏขึ้นระหว่างพวกเขากับเสือโคร่ง หลวงปู่เพียงเพ่งกระแสจิตไปยังเสือโคร่งตัวนั้น เสือร้ายที่เคยดุดันกลับค่อยๆ หมอบลง ราวกับถูกสะกดให้เชื่อง จากนั้นหลวงปู่ได้เทศนาธรรมสั่งสอนถึงบาปบุญคุณโทษกับเสือตัวนั้น ก่อนที่มันจะหันหลังกลับเดินจากไปโดยดี เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ความศรัทธาในพุทธคุณของท่านแผ่ขยายไปทั่วทุกสารทิศ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากท่าน ต่างสำนึกในพระคุณ และพยายามปฏิบัติตามคำสอนของท่าน เพื่อสร้างบุญกุศล แม้กาลเวลาจะล่วงเลยไปนานเพียงใด แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงเป็นประจักษ์พยานถึงพลังจิตอันแก่กล้า และเมตตาธรรมอันไร้ขอบเขตของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ พระเถระผู้เป็นที่รักแห่งวัดสะแก ผู้ซึ่งสายน้ำใจของท่านได้หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมากมาย ให้พ้นจากภัยพิบัติและความทุกข์ยาก ให้แสงธรรมของท่านส่องสว่างนำทางในทุกย่างก้าว